น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคลื่อนไหวกลางดึกนะครับพูดทีเล่นทีจริงกับพ่อนนท์ก่อนวันหวยออกเพียงแค่1วัน เรียกได้ว่าก็งวดนี้หลายเลขกันเสียเหลือเกินครับก็ว่ากันไปตามท้องเรื่องดวงใครดวงมันครับเฮงเฮงปังปังกันทุกคนแต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยก็ว่าได้ครับ
ตัวใดมื้ออื่นน่ะบอกแหน่
เออ
2163 2163.
มี
2163
ผู้ใดว่า
นางตุ๊กตาน้องอันนั้นนะน้องพ้อยใสแม่ ทาแป้งนะ ไปห้อยแป้งเนี่ยไปทาแป้งมัน
โอ้ยเน็ต
อืม
ฉันแม่นคือพ่อต้องให้มาไล่หลาย
โอ้ยให้บักย่างหลายเลยให้บักย่างหลายเลยโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ
จ้า
จ้าบ๊ายบาย
โอ๊ยเลขออก เลขออก
เลขออกตัวเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
เรียนถือเลยแหละ
บึ้ง บักคำนี่แหละวะ
ธรรมดาได้พ่อ
เออ
คือกินคือกิน
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับแน่นอนครับ16 มิถุนายนนี้ก็จะเป็นวันที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหมุนวงล้อกันอีกแล้วนะครับแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคลื่อนไหวกลางดึกครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการล้อเล่นกับพ่อนนท์หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันผ่านวิดีโอคอลนั่นแหละครับเพราะว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่มีงานแล้วก็ได้มีการพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่ที่บ้านหนองคูใช่ไหมล่ะครับแล้วก็วันเนี้ยตลอดทั้งวันเลยพ่อเอกไม่ได้ถ่ายคลิปลงก็น่าจะเป็นวันพักผ่อนจริงๆแล้วก็อาจจะอยากจะเป็นการส่วนตัวจริงๆก็ไม่ว่ากันแล้วก็แต่พ่อแม่ FC เนี่ยรอคลิปกันทั้งวันเลยนะเท่าที่ไปอ่านคอมเมนต์กันในแต่ละช่องก็บอกว่าพ่อเอกไม่เคลื่อนไหวเลยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการนี่แหละครับมาโพสต์ขอบคุณมาลัยรวมไปถึงโพสต์เชิญชวนพ่อแม่ FC ว่าวันที่ 16 มิถุนายนนี้เจอกันที่จังหวัดบุรีรัมย์แน่นอนว่าวันพรุ่งนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับแต่โฟกัสกันแบบนี้เชื่อว่าพ่อแม่ FC น่าจะโฟกัสกันเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่ได้วิดีโอคอล พูดคุยเจรจากันกับพ่อนนท์แม่บีที่จังหวัดชัยภูมินั่นแหละครับแน่นอนว่าในช่วงหนึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการพูดคุยและพ่อนนท์ก็ถามว่าพรุ่งนี้เลขอะไรลูกพรุ่งนี้เลขออกอะไรแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขาก็บอกว่าประมาณแบบเนี่ยป้าดาได้มีการนำตุ๊กตาบายตุ๊กตาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลี้ยงไว้ไป ดูหวยเลขมันก็ 2163 นี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพูดทีเล่นทีจริงบอกว่า 2163พ่อนนท์ก็ถามย้ำว่าจริงแล้วไหมลูกจริงใช่ไหมลูกถ้าจริงนี่จะเอาตะกร้ามาใส่เงินเลยเขาบอกงี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขาบอกว่าจริงจริงนะไม่ถูกจริงๆนี่ก็เป็นทีเล่นทีจริงไปเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทางตัวเลขมาตั้งแต่ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้วแหละแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้เล่นที่จังหวัดอุดรธานีพ่อกรรชัยก็ถามบ้านเลขที่ก็วนอยู่นี่แหละครับเลข8เลข9เลข6เลข3เลข0แล้วก็เลข1 1 0 8 9 6 0เนี่ยวนอยู่ประมาณนี้แหละครับและแน่นอนว่าเลขป้ายทะเบียนรถอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็วนอยู่แค่เลข4เลข6เลข3เลข0และก็บ้านเลขทะเบียนเลขบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆเนี่ย199แล้วก็อีกหลายๆตัวเลขเลยมันวนอยู่แค่นี้พ่อพ่อแม่ FC ว่ายังไงกันบ้างครับก็ว่ากันไปตามท้องเรื่องอย่างที่นนท์เคยบอกนั่นแหละครับว่าดวงใครดวงมันแต่ก็ขอให้เป็นเฮงปังๆกันทุกคนถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นอยากจะร่วมสนุกอย่าทุ่มเยอะถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกมาเดี๋ยวจะเจ็บหนักก็ให้กำลังใจกันทุกคนครับแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นจะร่วมสนุกเพื่อที่จะได้ลุ้นมาโอนมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เชิญตามสะดวกครับแต่แน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นเทพีแห่งโชคลาภเลยก็ว่าได้ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะขยับตัวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับตัวเลขขนาดชั่งน้ำหนักเนี่ยพ่อพ่อแม่ FC บางคนเนี่ยเอาไปตีเป็นหวยเอาไปซื้อก็ยังถูกก็เรียกได้ว่าดวงสมพงษ์กับน้องเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่เลข80 ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแก้บนกับศาลแม่ฮันนี่งวดนั้นก็จังๆเหมือนกันแล้วก็หลังจากนั้นน่ะงวด52เนี่ยงวด52 652เนี่ยมีคนถูกรางวัลที่1กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะแล้วก็ได้ทองมาบาทหนึ่งนั่นแหละครับแล้วก็จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยรวมไปถึงคนที่ดูวันนั้นน่ะประมาณแสนกว่าคนน่ะแล้วคิดดูว่ามันเขาถูก52 25กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจำได้เลยว่างวดนั้นน่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาลัยคืนเดียว 700,000 ครับสำหรับงวด52แล้วก็นี่แหละครับพ่อพ่อแม่ FC ก็ได้มาดูคลิปต่างๆแล้วก็นำเลขรอบตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงชะตากันก็ถูกกันไปตามๆกันหลายคนเนี่ยปิดหนี้ปิดสินไปเลยนะแต่ก็หลายคนก็ซื้อมาตลอดทุกงวดทุกงวดเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ถูกสักงวดก็มีมันก็ขึ้นอยู่กับดวงวาสนาของแต่ละคนนั่นแหละครับแน่นอนว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้ดวงสมพงษ์กับตัวเลขบางคนเขาก็ต้องทำมาหากินบางคนเขาก็ต้องทำงานถึงจะได้เงินก็อีกหลายๆอย่างแต่แน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพ่อพ่อแม่ FC ในการที่จะลุ้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันไป และแน่นอนว่ามันก็จะมีงวดเว้นงวด 2 งวดเว้นงวดนะที่พ่อพ่อแม่ FC เนี่ยมีการเสี่ยงโชคแล้วก็ได้รางวัลกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาเยอะนั่นก็ไม่รู้ว่านั่นจะใช้คำไหนแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นความน่าทึ่งเนี่ยมันน่าทึ่งจริงๆนะเพราะว่าพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยนำไปซื้อแล้วมันถูกจริงๆแล้วบางคนเนี่ยถูกนำไปปิดหนี้ปิดสินได้เลยบางคนก็ซื้อบาท2บาท3บาท5บาทก็เอามาเป็นมาลัยน้ำใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละงวดในแต่ละสัปดาห์กันและแน่นอนว่าหลายๆงวดด้วยกันที่พวกเราได้เห็นผ่าน การทำคลิปผ่านการทำช่อง YouTube ของแต่ละคนเนี่ย ทั้งแม่หน่อยทั้งอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อกรรชัยเนี่ยมีดวงเกี่ยวกับตัวเลขมากๆเลยนะนนอยากจะ ขอวิเคราะห์ไว้แบบนี้แล้วกันก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถ้าในมุมมองของ ไสยศาสตร์มุมมองของโชคลาภเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ว่าพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยยกให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเทพีแห่งโชคลาภเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงพอน้องจะทำอะไรหรือว่าน้องจะขับเคลื่อนเกี่ยวกับตัวเลขอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยมีตกทุกข์ได้ยากหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเดือดร้อนจริงๆเนี่ยพอนึกถึงเรื่องนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกับว่าจะไม่ได้ให้จริงๆจังๆหรอกก็เหมือนกับไปเขียนตรงนั้นไปทำตรงนี้อะไรเงี้ยแต่พ่อพ่อแม่ FC ก็เหมือนมีอะไรมาดลใจให้ซื้อถูกไหมครับแล้วก็ถูกกันไปตามๆกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของหลักวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็นเพราะดวงเราด้วยเอาจริงๆมันก็เป็นเพราะคนเนี่ยหมุนมาตรงเลขที่เราซื้อด้วยแล้วมันก็ทำให้ถูกไปตามๆกันแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเป็นแค่ guideline อีกมุมมองหนึ่งแค่นั้นเองไม่อยากให้พ่อพ่อแม่ FC ไปงมงายว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหมอหวยนู่นนี่นั่นน้องก็พยายามย้ำมาตลอดทุกงวดอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำหนูไม่ใช่หมอหวยค่ะถ้าเกิดว่าหนูเป็นหมอหวยเนี่ยก็บอกถูกทุกงวดไปแล้วหนูไม่ใช่หมอหวยหนูเป็นหมอลำแล้วก็แอบแซวพ่อพ่อแม่ FC บนเวทีตลอดเวลาว่าถ้าเกิดว่าหนูบอกไปเนี่ยถ้าไม่ถูกเดี๋ยวขวดจะบินขึ้นมาเดี๋ยวรองเท้าจะบินขึ้นมาบนเวทีนี่ก็เป็นมุกตลกกันไปแต่เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC เนี่ย เก็บไว้ในใจอยู่แล้วในเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเราถูกเราเชื่อเราศรัทธาอะไรหลายๆอย่างมันก็จะทำให้เรามีโชคมีลาภกับน้องซึ่งน่อน เกิดกับตัวเองเกิดกับตัวเองจริงๆแล้วหลายงวดแล้วถ้าเกิดว่าน่อนนับที่เท่าที่ซื้อถูกนะเอาเท่าที่ซื้อซื้อไม่ถูกมันเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าซื้อที่ถูกเนี่ยก็มีสัก 3-4 งวดแล้วตั้งแต่ที่แบบซื้อมาบ้างคือนั่นไม่ได้เล่นทุกงวดแล้วก็ไม่ได้ไปเสี่ยงดวงทุกงวดบางงวดก็แบบมี feel ที่อยากจะซื้อก็ซื้อติดไว้บ้าง5บาท10บาท20บาทอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกกันเล็กๆน้อยๆขำๆกันไปเพื่อที่จะเอามาเป็นมาลัยน้ำใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่พ่อพ่อแม่ FC ทำกันนั่นเลยครับและนี่ก็คือสิ่งที่นั่นอยากจะมาสรุปให้ฟังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ใช่หมอหวยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือหมอลำแต่ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC มีความเชื่อความศรัทธาหรือว่าอยากจะลองเสี่ยงดวงอยากจะลองลุ้นรางวัลดูไม่ว่ากันถูกรางวัลมาก็นี่แหละครับก็คือบุญของพ่อพ่อแม่ FC แล้วพ่อพ่อแม่ FC ก็ได้ไปต่อยอดชีวิตกัน ซึ่งแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก ไม่อยากจะมาบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหมอหวยศรัทธาอุ๋งอิ๋งในเรื่องของหวยไม่ครับ เราเชียร์อยู่เราให้กำลังใจอยู่ใน FC รู้กันอยู่แล้วว่าเราเชียร์น้องด้วยเราศรัทธาน้องจริง ๆ และน้องก็เป็นคนที่มีน้ำเสียงไพเราะจริง ๆ น้องปฏิบัติตัวอยู่ในจารีตประเพณี และมีความน่ารักของน้องจริง ๆ เราถึงเชียร์น้อง เราไม่ได้เชียร์น้องเพราะว่าเราอยากได้เลขกับน้อง แต่เราเชียร์น้องเพราะเรารักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนนเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC น่ะคิดอย่างนั้นคิดเหมือนกันกับนนนี่แหละ แต่ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาเลขมาเล่าเอานู่นเอานี่มา ทำให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ลุ้นกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นการร่วมสนุกไปกับน้องในแต่ละงวดแค่นั้นเอง ก็คือคนไทยนี่แหละครับนิสัยคนไทย มันจะมีความหวังทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 แล้วมันก็จะมีแตกยอดออกไปอีกทุกวันจันทร์พุธศุกร์อะไรก็ว่ากันไปเพื่อนบ้าน นั่นก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่มันเป็นเรื่องที่จะเอามาเล่าแล้วก็มาเป็นแชร์ประสบการณ์ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่จะใบ้หวยหรอกครับแต่ว่าพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยก็อาจจะเป็นบุญเก่าของพ่อพ่อแม่ FC ด้วยที่สร้างสมสั่งสมมาทำให้งวดนี้เหมือนเรากำลังจะ บอดแล้วเหมือนเรากำลังจะขาดมือแล้ว แต่ก็นี่แหละครับมีบุญมาหนุนกันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ช่วยให้พ่อพ่อแม่ FC เนี่ย guideline ทำให้ถูกรางวัลกันไปต่างๆ นานา นี่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะสรุปให้ฟังกันแบบนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ใช่หมอหวย ส่วนการถูกรางวัลเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยอาจจะมีแต้มบุญหรืออาจจะมีบุญสัมพันธ์กับน้องแค่นั้นเองครับ หลักวิทยาศาสตร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นก็คือหมอลำที่มีเสียงไพเราะและมีความน่ารักน่าเอ็นดูที่พวกเราเชียร์รักและศรัทธาศิลปินคนนี้ สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ขอให้โชคดีครับวันพรุ่งนี้ 16 มิถุนายน 2568 ก็ขอให้พ่อพ่อแม่ FC เฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับดวงใครดวงมัน หากใครที่อยากจะเล่นก็ขอให้ชั่งใจไว้บ้าง ไม่ใช่ว่าจะทุ่มหมดตัวนะครับ แต่ก็คือแบบเล่นเพื่อความสนุกสนานเพื่อที่จะมาร่วมลุ้นกันในแต่ละงวดแค่นั้นเอง และหากใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อที่จะฉาย 17 กรกฎาคมนี้ ก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ